กำลังซักผ้า
สบายดีพี่น้อง ก่อนเดินทางดูพ่อครัวก่อน
ครับผม
กำลังคลุกเคล้าให้เข้ากัน
จะ ทอดไก่ให้เด็กน้อย
พ่อครัวหัวกะโหลกเอ้ยไม่พ่อครัวหัวป่า ว่าสิหนึ่งเอานะพี่น้องเอ้ย ซึ่งก็ใหญ่เกิน
อืมซึ่ง ซึ่งคือหลุดเลยเนาะ
ใหญ่
ไม่ได้น้อยเหมือนของเราอ่ะโอ๊ย
ไม่มี
ในหม้อหุงข้าวใหม่มันไม่มีป่ะ
หมัก
อืม อืม
พอพอพอ ตอนนี้ลุงเทนผัดกะเพราเด้อ
ว่า
เราจะหุงข้าวไว้ให้ หมูก็อยู่ในตู้เย็น พ่อครัว กุ้งสามตัวปลาหมึกสามสี่ตอน ไป หมื่นประมูลสิน เมื่อวัดแล้วค่ะหมื่น
เดือนนะขึ้นมาที่แล้ว แล้วก็ดำมันเป็นยังไงเป็นสองคู่
ให้ประดามมาสอยตัก
สี่โมงแล้วลงลูก หาโมงของปูคิดมาลูกไปตั้งน้ำเลย ลูกมาว่าไปยุ่งไป ลูกกะบอกที่แหละ
แม่ย่ายังกินอ่ะนะ อีแบะ อีแพะ เอ้า
มึงกินหมดแล้วขนมกินมันยังกินเลย
เรามันเขามากินม่วงเด้อ ว่าไว้ได้พี่น้องไปซื้อน้ำกินกับกระตุกละเศร้าบาท วันหนึ่งสามกระปุก รอเสือ น่องไก่
วันนี้วันเกิดของแม่ขิงทำอะไรอะ ฮะ
มาไม่ได้ แล้วมาไม่ได้ร้อน
เอามาทำมาแน่ <coughs> เอามาทำไม่เขายองแน่มั้
แล้วฉันก็พักก็แป๊บหนึ่ง
ไม่พักลุงต้อนรถ ทำเวลา <coughs> ขอบใจอีเสี่ยวทั้งลาดบกลาดแห่เด้อมึงม่วงใหญ่เนาะ อีเสี่ยวรักอีเสี่ยวแพงจีใบเฮา <coughs> เขาบอกว่าพ่อน้องเทนกินข้าวนะแล้วทำไมต้องทำแบบ ตบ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 
แบบไหน
เขี่ยไปเขี่ยมาเขาบอก
มันร้อน ข้าวแบบไหน
อยากกินข้าวในจานเนี่ยแบบเขี่ยไปเขี่ยมาอยู่ในจานเขาหัวเราะ
ก็คลุกให้มันนั่นคลุกให้มันเข้ากัน
อืม
เราต้องกินแบบนั้นนี่เนาะ
คลุกไปคลุกมาคลุกให้มันเข้ากัน
ใช่ครับผมเพราะคนไทยส่วนมากก็กินแบบคลุกเข้ากันเลยไม่ได้แล้วแต่คนชอบกินแบบไหน
คลุกเคล้าให้เข้ากันเหรอ
ครับ
อืม แจ้งนะครับพี่น้อง
คลุกทั้งข้าวทั้งกับให้มันเข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยกิน
อืม
ทีเดียว
คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนหลวงตาบ่
ใช่ก็แบบนั้นเลยครับ
น่องไก่ถุงละร้อยนะนี่ ได้ประมาณสิบสองน่องหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้นับใช่ไหม
ยำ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 
ไปนั่งรอพี่เถอะ
อ่ะ
เอาเข้าหัวมั่งอ่ะ หึ พี่เราหกน่อง อืม <coughs> ขอบใจแม่ตาหลายๆเด้อสำหรับหมังแตงแล้วก็หมังม่วงเนาะ หมังม่วงก้นเหลือง แล้วก็ไอ้น้องสาวเอื้อยพี่น้องจ้า ไว้ใส่ผัดกะเพราเนาะหมักพริก แม่ตาเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มได้ป้าเพิ่นก็ได้หยังเพิ่นก็มาแบ่งให้ตลอดแหละ
มันหกนี่แปด
ได้กี่ได้กี่ได้กี่ขา
สองสิบสองสามสี่
สิบสี่เหรอ
อ่ะ อันนั้นก็หกแล้วนะ
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ แต่วันนี้น้องไม่ค่อยใหญ่เลย
อืม
ถ้าน้องใหญ่ได้แต่
ถุงละโลโลละร้อย วันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกเนาะเด็กๆหลังจาก
เห็นได้ยินพอได้ยินเสียงเด็กน้อยแซวๆเลย
อืมหลังจากปิดโรงเรียนไปตั้ง เกือบสองอาทิตย์มั้งสงกรานต์เนาะ รุ่นจิ๋วเฮา น้องนายมากินโอวัลติน น้ำ ทอดน่องไก่ให้ลูกๆกินนะครับ เริ่มหอมเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มมีกลิ่นแล้ว เดี๋ยวจะหุงข้าวให้พ่อน้องเท็นผัดกะเพราก่อน ข้าวจ้า ยามมื้อเช้ามากก็บ่ค่อย เอ่อร้อนปานใดพี่น้องเอ้ยไปปิดประตูเลยนะเดี๋ยวแพะมันเข้าไปกินผักนะเร็วๆ นู่นน่ะ อีตุ๊ดนี่ ตุ๊ด น้ำจ๋า มาหาแม่หน่อยค่ะ ต้มน้ำร้อนให้ลูกหน่อย อยากกินโอวัลตินชงน้องน้ำนะ
ร้อนอยู่นะพี่น้อง
ใส่อีกนิดนึง แล้วมันจะแข็ง กระสอบใส่แล้วนอนเขาเขาเจ้านี่เนาะ ทอดน่องไก่ หอมแดง ลูกสาวอยากกินโอวัลติน โอวัลตินซองพี่น้อย บรรยากาศหน้าร้านเนาะ ลุยซาไทยกันนอนคักแท้ ปลูกตะไคร้แล้วบ่ลุงเมื่อวาน คือบ่ปลูกขางกันหัววะ
ปลูกนั่นก่อนให้มันเป็นก่อนแล้วค่อยย้ายไปทำเอามันปลูกหน้าแล้งมันไม่ใช่ปลูกหน้าหน้าที่ไหน ปลูกฉะนั้นไฟไฟน้ำมันไม่ถึงไง รถน่ะ
นี่ทำไมจะมาทิ้งข้างๆนี่นี่
นั่นคือว่าเขาจะทำอะไรกับโปรงกำแพงอะไรนะ
ไม่แพงไหน
ทางนู้นน่ะ ไม่ได้ทำหรอก
ไหน ใครบอก
บ่าวเขาทำเพลงทางไหนนะ
ใครพูดตอนไหนว่าจะทำกำแพงทางนู้น
ตัวนี่นะ
อ่าแล้วเกี่ยวอะไรกับกำแพงทางนี้ ปลูกทางนู้น โอ้ยหอนหอนหอน
มันให้มันเป็นก่อนแล้วก็ย้ายไปหน้าฝนอ่ะถ้ามันตาย
พริกนี่ห่อเข้าตู้เย็นไปเลย อยู่หลายๆเดือน เออฮอดีกับซิเดล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกใจ เดี๋ยวเตรียมตัวจะเดินทางเลยไปเยี่ยมญาติอีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
อ๋อ